สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 12 มกราคมปี 2567 นะครับผมก็มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจจากทางด้านของกรมที่ดินนะครับ วิธีการคัดโฉนดนะครับที่ดินนะหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าเมื่อเราไปคัดโฉนดที่ดิน มันต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะทำอย่างไร วันนี้นะครับทางด้านของกรมที่ดินมาสรุปนะครับ4ขั้นตอนสำหรับการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดโฉนดที่ดิน นะครับก็เป็นแนวทางกันสำหรับหลายท่านที่เล็งหาหรืออยากรู้วิธีการคัดโฉนดที่ดินนะครับวันนี้ครับในเรื่องของวิธีการเนี่ยกรมที่ดินก็ได้สรุป4ขั้นตอนนะครับการยื่นขอตรวจหลักฐานทะเบียนที่ดินขอคัดหรือถ่ายเอกสารนะครับหรือคัดโฉนดที่ดินราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งมีรายละเอียดนะครับ1นะครับขั้นตอนที่1เนี่ยผู้ยื่นคำขอเนี่ยนะก็ต้องเป็นผู้ขอเป็นบุคคลทั่วไปก่อน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับหรือว่าส่วนได้ส่วนเสียนะฮะไม่จำเป็นนะฮะหรือเอกสารที่ขอตรวจสอบนะครับหรือขอถ่ายสำเนาเอกสารนะครับ2ครับขั้นตอนของการยื่นคำขอเนี่ยนะครับก็ให้ยื่นคำขอณสำนักงานที่ดินท้องที่ซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่นะครับให้กับผู้ขอระบุหมายเลขหนังสือแสดงสิทธิ์นะครับในที่ดินเครื่องหมายนะครับที่ดินหรือระบุที่ตั้งของที่ดินให้ชัดเจนนะครับกรณีที่ไม่สามารถระบุให้ชัดเจนได้ จึงไม่สามารถให้ตรวจสอบได้นะครับระบุเหตุผลนะครับในคำขอว่ามีความประสงค์ขอตรวจสอบหรือถ่ายสำเนาเอกสารใดเพื่อประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ได้รับรองเอกสารด้วยหรือไม่ กรณีไม่มีคำขอนะครับห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้นะครับนี่ก็เป็นกฎข้อที่2นี้สำคัญในการยื่นคำขอนะครับ ข้อที่3ครับการดำเนินการของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับก็จะสอบสวนผู้ขอว่าต้องการขอตรวจสอบที่ดินแปลงใดต้องการทราบเรื่องใดขอคัดหรือถ่ายสำเนาเอกสารใดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ก็ถ้าท่านต้องการเป็นผู้ที่ขอนะครับดำเนินการคัดสำเนาต่างๆก็ต้องบอกเหตุผลเขาด้วยเนาะว่าเราใช้ประโยชน์อะไรนะครับให้ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 มาตรา 15 และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 นะครับ กรณีสามารถเปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลได้ตามมาตรา 24 แห่งพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 เช่นศาลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐหรือบุคคลที่มีอำนาจตามกฎหมายเป็นต้นนะครับ กรณีไม่อาจเปิดเผยข้อมูลนะครับข่าวสารหรือไม่มีกฎหมายให้กระทำได้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่สั่งไม่รับคำขอพร้อมแจ้งเหตุผลนะครับที่เปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นข้อมูลข่าวสารประเภทใด และก็เพราะเหตุใดพร้อมสิทธิการอุทธรณ์ตามพรบนะครับข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 นะครับให้ผู้ขอทราบวงเล็บให้ผู้ขอทำเป็นหนังสือยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการภายใน15วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งนะครับให้หัวหน้าฝ่ายทะเบียนหรือว่าผู้ได้รับมอบหมายเป็นผู้มีอำนาจสั่งการในคำขอนะครับต่อมาขั้นตอนที่4ครับก็คือการรับรองสำเนาเอกสารนะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความชัดเจนครบถ้วน ถูกต้องนะครับตรงเอกสารที่ขอให้รับรองหรือไม่และรับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นทุกหน้าพร้อมระบุชื่อตำแหน่งวันเดือนและปีนะครับนี่นะครับนั่นก็เป็น4กระบวนการขั้นตอนซึ่งก็ไล่มาตามนั้นนะครับทีนี้เรามาดูค่าธรรมเนียมบ้างนะครับค่าคำขอเนี่ยก็แปลงละ5บาท ค่าธรรมเนียมการรับรองสำเนาเอกสารฉบับละ10บาทนะครับผมสองอย่างนี้ก็รวมกัน15บาทนะครับต่อมาครับนะค่าตรวจหลักฐานทะเบียนที่ดินกรณีการตรวจจากสื่อบันทึกกรณีการตรวจหลักฐานข้อมูลทางคอมพิวเตอร์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ พร้อมทั้งข้อมูลแปลงที่ดินทางระบบ Land Information นะครับให้เรียกเก็บครั้งละ100บาท กรณีการตรวจหลักฐานทะเบียนที่ดินด้วยมือเปล่าก็แปลงละ10บาทนะครับจากสื่อบันทึกข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆให้เรียกเก็บแผ่นละ50บาทอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับโดยรวมไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าตรวจหลักฐานทะเบียนที่ดินนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งก็ ไม่ได้มากนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับนะการแบ่งปันขั้นตอนซึ่งก็น่าสนใจสำหรับใครหลายท่านที่ต้องการคัดลอกโฉนดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตาม4ขั้นตอนที่สรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไปติดต่อนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินท้องที่นะที่เป็นที่ตั้งนะครับนะสำหรับที่เราอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อจะขอนะต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับผมภาพประมาณนี้รวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมต่างก็ไม่ได้สูงนะครับผมก็ราคาตามที่แบ่งปันไปว่าต้องการลักษณะหลักฐานนะครับนะโดยรูปแบบแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของข้อมูลจากทางด้านของกรมที่ดินแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์เนาะสำหรับหลายท่านที่เล็งแล้วก็อยากจะดำเนินการนะครับตามที่บอกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดโฉนดที่ดินนะว่าทำอย่างไรนะมีค่าใช้จ่ายแบบไหนก็ตามนี้เลยนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ